สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก77นะครับหากใครสนใจก็ไปลุยกันได้นะครับไปดูเลยดีกว่า3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกนะครับบอลสวีเดนนะครับเที่ยงคืนตรงคืนนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างเมาโมทีมจ่าฝูงไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างเอฟบอกทีมอันดับที่7ของตารางครับสำหรับผลงานในตอนนี้นะครับทีมอย่างเมาโม4นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มแรงเลยครับชนะคู่แข่งไป3นัดนะครับเสมอไป1ไม่แพ้เลยนะครับและที่สำคัญครับสถิติในการเล่นในบ้านชนะมา7เกมรวดทุกรายการติดต่อกันครับฟอร์มโดยรวมดีมากแล้วก็เกมนี้นะครับถ้าสามารถเก็บ3แต้มได้ก็จะนำจ่าฝูงต่อนะครับนี่คือแรงจูงใจของพวกเขานะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเอฟบอกซึ่ง5นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะ3แพ้ไป2ครับฟอร์มการเล่นยังดูไม่แน่นอนครับชนะนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งชนะนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งแบบนี้มา5เกมติดแล้วครับแล้วก็สถิติในการออกไปเยือนครับ4นัดหลังสุดแพ้รวดเลยครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้เชียร์เมาโม่ไปดีกว่านะครับ ไปถึงคู่ที่2ในคืนนี้นะครับเที่ยงคืนตรงนะครับบอลนอร์เวย์นะครับดิวิชั่น2ให้เชียร์ทีมอย่างซองดาวไปได้เลยนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างสตาร์ทนะครับสำหรับทีมอย่างซองดาวนะครับ4นัดหลังสุดในการลงเล่นนะครับชนะคู่แข่งไป2นัดเสมอ2แล้วก็ไม่แพ้เลยครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าช่วงหลังดีนะครับแล้วก็5นัดหลังสุดในการออกไปเยือนก็ชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ครับก็โดยรวมถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างสตาร์ทซึ่งอยู่อันดับที่15ของตารางและผลงานตอนนี้นะครับ10นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับสตาร์ทชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปถึง6เกมครับส่วนสถิติในการเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ในเกมลีกครับก็ถือว่า4นัดครับชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยรวมฟอร์มการเล่นไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมเยือนอย่างซองดาวไปดีกว่านะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับไปดูเพลย์ออฟฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์กันบ้างนะครับวันนี้ตี 1ตรงนะครับให้เชียร์ทีมอย่าง NAC เบรดาไปได้เลยครับวันนี้เจอกับ Excelsior นะครับสำหรับทีมอย่าง NAC เบรดานะครับ8นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป4นัดเสมอไป4ครับไม่แพ้เลยครับแล้วก็รอบที่แล้วนะครับในการเพลย์ออฟเอาชนะทีมอย่างเอ็มเมนมาสกอร์รวม2นัดนี้ถล่มไป4-1นะครับส่วนสถิติ4นัดหลังสุดในการเล่นในบ้านครับก็ถือว่าไม่แย่ครับไม่แพ้เลยครับชนะไป2แล้วก็เสมอไป2ครับโดยรวมฟอร์มการเล่นถือว่ากำลังเข้าฝักเลยครับส่วน Excelsior นะครับ4นัดหลังสุดในการลงเล่นนะครับชนะไป3แล้วก็แพ้ไป1โดยรวมก็ไม่ได้แย่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติที่ถือว่าเน่ามากๆของ Excelsior นะครับนั่นก็คือสถิติการออกไปเยือนเลยครับ10นัดหลังสุดในการเล่นนอกบ้านครับชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง8เกมนะครับดังนั้นการเพลย์ออฟกันในเลกนี้นะครับผมเชื่อว่าเลกแรกเกมนี้ทาง NAC เบรดาเล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วครับคู่นี้เชียร์ NAC เบรดาไปได้เลยนะครับเอาละครับย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับเที่ยงคืนตรงนะครับบอลสวีเดนเชียร์เมาโม่ครับเที่ยงคืนตรงอีกคู่นึงครับบอลนอร์เวย์ให้เชียร์2ดาวและตี 1ตรงนะครับบอลเอเรดิวิซีฮอลแลนด์ในการเพลย์ออฟครับ ให้เชียร์ NAC เบรดาไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ